สวัสดีครับ ผมชื่อนายอายุสาเลมะ หมู่ที่ 5 ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ซึ่งกับผมดีใจที่ร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดลนี่ก็คือเป็นเกษตรผสมผสาน รวม ได้เลี้ยงปลา แล้วก็ได้ปลูกผัก เพื่อ กินเองและ เพื่อแบ่งปัน แล้วก็ เหลือจากนั้นก็ได้จำหน่าย ขายเล็กๆน้อยๆ เพื่อซื้ออาหารปลา ปลาดุกเนี่ยผมเลี้ยงสองบ่อ หนึ่งบ่อนี้แล้วก็บ่อนู้นบ่อหนึ่ง และฝั่งนู้นก็บ่อ เลี้ยงปลาสวาย เอาอาหารที่เราทำก็คือเอา เศษผักที่เราทำอยู่มาผสมกับรำแล้วก็ อาหาร สำเร็จรูปสัก หนึ่งส่วน แล้วก็ ผักสองส่วน ก็รำ สองส่วนก็มาผสมกัน แล้วก็มัดเป็นก้อน แล้วก็คอย พอมันแห้งนิดนึงก็มาให้ปลากิน เพราะเราประหยัดต้นทุน เกือบ2 เท่า ผมคิดว่าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลก็คือหนึ่ง ผมรัก ด้านการเกษตรอยู่แล้ว แต่มาครั้งนี้ก็มี หลากหลาย คิดว่าอนาคตต่อไปผมก็จะเลี้ยงวัวในตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมจะปลูกหญ้าปลูก อะไรทำ ครบวงจรคิดว่า รายจ่ายเนี่ย ผมว่าประหยัดมาก เพราะว่าทุกอย่างที่ผมปลูกนี่ก็คือ ปลูกทุกอย่างที่กิน
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำ ชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต